คนด้วยนะ วันนี้ก็คือจะมาเล่นแรงกันนะ ก็ไปดูกันมันจะโหลดได้ไหม นะคะทุกคนรอไปยาวๆเลย ยังไงเราก็เชื่อมันโหลดไม่ได้แน่นอน รอดู ก็คนมันไม่มีเพื่อนอะ ทำไงอะ อย่างนี้คือหาห้องไม่ได้เลย มันต้องมีเพื่อนเว้ย เอาสนนี้แล้วกัน มีเพื่อนหรือเปล่า มันมีเพื่อนไหม โอเค อ้าว มันไม่มีเพื่อนอ่ะ อยากเล่นอะไรไง ไปกัน โอ้โห อะไรวะ มาป่วนนะแบบนี้ คนนี้คือเท่ดีนะ แอดเพื่อนดีกว่า ไปดูกันว่ามันจะเล่นได้ไหม ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไปเล่นหมาป่าเดียวดายเอาก็ได้ค่ะ ไม่ซีเรียสอันนี้เราไม่ชาร์จไปนะ มันค้างไว้อย่างนี้แหละ นี่เราว่ามันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม อุ้ยได้ เราถ่ายคลิปได้ตลอดละจ้า พอเราไม่ได้เข้าแมปมาหลายวันแล้วไง มา ต่อ หมายเลข 4กันไม่แล้ววะของ วิหนู ทำไมหนูเป็นหมดกันอย่างนี้ล่ะลูก อุ้ยทำไมมันมีแต่สายฟรีอ่ะทุกคน มันมีแต่ชื่อที่เหมือนไม่ค่อยเป็น เหมือนผู้เล่นใหม่เลยนะทุกคนชื่อแบบ นี้อะว่าไหม ลงไหนละน้อง จะพาลงไหนก็มึงก็ต้องพาลง นะคะทุกคน เราจะทำแบบนี้ไปเลยนะก็คือเราจะถ่ายคลิปตอนกลางคืนไว้ แล้วเราก็จะเอามาลงตอนเช้าทุกคนก็จะ สงสัยว่าทำไมต้องถ่ายคลิปตอนกลางคืนแล้วเอามาลงตอนเช้า เพื่อทุกคนจะไปโรงเรียน แล้วเราก็จะดาวน์โหลดคลิปไว้ไง เราก็จะ ทำคลิปไว้เพื่อทุกคนจะไปดูก่อนไปโรงเรียน หรือ ทุกคนจะดูตอนอยู่โรงเรียน ก็แล้วแต่ทุกคน เลยนะ แล้วแต่ความถนัดทุกคนค่ะ หมายเลขหนึ่งก็ฆ่าได้แล้ว เขาตึงอยู่นะ อีกแล้วอีกแล้วตึง แถวนั้นน่าจะมีคนเยอะแล้วก็ตุย แล้วนี่หมายเลขสองฆ่าได้ แสดงว่าแถวนั้นมีคนเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็คือไม่แน่ใจนะแต่เราวิ่งมาหาปืน แถวแถว อะไรวันนี้โดนยิงตรงไหน มันมีตัวอยู่แถวแถวนี้ นั่น ยิง น้องมายิงพี่ก่อนนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกูไม่มีไอวอลจ้ะ ขอโทษในการที่พูดคำหยาบด้วยนะ มันจะมีความบันเทิงไง มายิงคนก่อนนะหนู หนูจะหนีไปไหนล่ะคะ คือต้องวิ่งไงจังหวะนี้ เพราะหนูหนีพี่ไปไหน ทำไมหนูถึงเป็นคนที่ชอบหนีแบบนี้ อ้าว เราหนีเขาไปแล้ว อุ้ยหนูตายแล้วเหรอ อุ้ยคนที่อยู่ข้างบนยิงหนูเหรอนะคนนั้นคนนั้น มันเขาจะมาลัดคิวเอาคิวเราไหม นั่นมีการลัดเอาคิวด้วยนะ มาลัดคิวคนอื่นได้ง่าย เออ ลัดคนอื่นเขาก็นับอยู่นะ เรายิงเขาทั้งหมดเลย ช่วยหน่อย ช่วยด้วยหมายเลข 1ไม่ช่วยหมายเลข 2ก็ได้ หมายเลข 3ก็ดี เออไม่ชุบก็แล้วแต่ค่ะ ชุบหน่อย ไม่มีใครชุบ โอ้ย แล้วพวกเธอก็ไม่ชุบเลยเนาะ คนนี้ความหวัง ความหวังของเรา ตาย ตายอย่างแนบเนียน เออ ก็เพื่อนมันไม่ชุบอะทุกคน ทำไง ช่วยไม่เป็นหรอ พากันชุบหน่อยได้ไหม เราเล่นนะคะทุกคน แต่ว่าเราอยากดูเขาวางแผนจะฆ่าเพื่อนตัวเองด้วย ไม่ชอบนะคะ น้องเอาเงินไปซื้อคลังแสงซื้ออะไรกันหมดเนี่ยนะ ไม่ดีนะน้อง เอ้า เราก็ต้อง อ้าว เป็นผู้ให้แล้วดูมายืนดูทางนี้บ้าง ดาบึกเลย โอเคนะ สำหรับใครที่ชอบดูคลิปเราชอบดูคลิปไหน คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปเล่นเกมก่อนนะ ขอให้ทุกคนสนุกนะคะ บาย